ทุกคนและนี่คือการร้องเพลงจีบกันของน้องเรสกับน้องแฟร์นะคะ ไม่ก็คือน้องเรสร้องเพลงจีบน้องแฟร์นะคะกับบทเพลงพิงของนนทนนท์นะคะ เชิญเลยครับน้องเรส
ทุกคนพร้อมฟังหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
โอเคค่ะทุกคน ถ้าเสียงแปลกๆก็ต้องขออภัยนะคะ ช่วงนี้เสียงมันค่อนข้างจะไม่ปกติเท่าไหร่ มองมาที่ฉันสักหน่อยได้ไหม ปล่อยให้ฉันได้เช็ดน้ำตาให้เธอ และปล่อยให้ใจของเธอได้ลืมได้ไหม เรื่องราวในวันนั้นที่มันทำร้าย ขอให้ฉันได้ลบมันได้ไหม ใช้หัวใจของฉันเยียวยาให้เธอ มันคงไม่แฟร์ ถ้าเรื่องของเขาจะทำให้เราไม่ได้ไปต่อ โปรดจงเชื่อฉัน ได้ไหม อยากให้เธอลองรัก เหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบ รักและลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจ ลองรักด้วยหัวใจ ไม่ต้องกลัวหรอกนะเธอ รักฉันนั้นเธอไม่เคยเจ็บสัก ครั้งและรู้เอาไว้ว่าคนที่ยืนข้างเธอเกิดมาเพื่อจะรักเธอ ไม่มีวันทำเธอ เสียใจ แต่จบค่ะทุกคน
ว้าวปรบมือครับปรบมือ